จำวันนี้ครับสำหรับ คู่นี้ครับ ก่อนหน้านี้ก็มีเกมในดิวิชั่น2ถึง3คู่ครับเสมหะเอาชนะทาเลนขับไป7-3วันเย็นเมื่อสักครู่ก็ชนะครับรองจ่าฝูงครับวันเย็น ชนะเพื่อนตักไป6-2ครับ
ไม่มีใครสูง
เราดูเกมในครึ่งเวลาแรกครับสำหรับกิจอนาเบโป้เดี๋ยวกิจจ่าฝูงในดิวิชั่น2ครับ เรียกว่า สถิติเนี่ยพวกเขาไร้พ่ายไม่มีการเสมอไม่มีการสะดุดแต่แม้แต่แมตช์เดียวครับชนะรวดครับทุกๆแมตช์ครับไม่เคยสะดุดแม้แต่แมตช์เดียวเลยครับ ก็เรียกว่าเป็น สถิติที่ค่อนข้างจะดีจริงๆครับสำหรับกิจอนาเบโป้เตี๋ยออคิดครับ ชนะทุกแมตช์เลยครับก็ยังไม่สะดุดเลยครับ เจอกับวรจักรโรเวอร์ในเลกแรกก็เอาชนะมาได้ครับ ทิ้งยาวขึ้นมาไม่ผ่านครับเก็บสบายแล้วครับตอนนี้ วันนี้ผู้เล่นหลักๆก็มากันครบถ้วนสมบูรณ์ครับทางด้านกิจอนาเบโป้เตี๋ยออคิดครับ แจ็คค่อยๆเคาะขึ้นทางขวาเอาแล้วตั้งป้อมยิงลูกนี้โอ้โหแม่รับหนักได้ครับแต่ทิศทางนี่ยังไม่ตรงกรอบครับจังหวะสุดท้าย เป็นทางด้านวรจักรโรเวอร์เนี่ยวันนี้ตัวผู้เล่นเนี่ยไม่ค่อยจะสมบูรณ์ด้วยครับ ก็อาจจะ เรื่องตัวผู้เล่นครับจัดกันไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ครับ แจ็ค ย้อนกลับมาตั้งกันทางด้านซ้ายเลยครับ มองแล้วทิ้งมาเปล่าทางขวาครับแจ็คเติมสูงแล้วครับแม่จับบอลแรกไม่ดี จังหวะนี้แก้มาย้อนโอ้โหเล่นยากครับหน้าวรจักรโรเวอร์เป็นบอลทุ่มเท่านั้นครับ จับเข้าซ้ายลูกนี้ยิงโอ้โหต้องปัดทิ้งครับ อันตรายทีเดียวครับจังหวะยิงไกลของกิจอาราเบโก้เดี๋ยวกิจครับ ยังได้เป็น corner kick ด้านขวาแจ็คย้อนกลับมาแล้วตั้งป้อมยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบก็ผ่านเยอะเลยครับคราวนี้ เป็นตูคิกขึ้นมาครับ หยอดมาทางขวาหล่น แล้วลูกนี้น่าจะออกไปแล้วครับ แทงออกมาทางขวาครับ ค่อยๆตั้งครับ เป่าให้แล้วไปครับนี่ตามสไตล์ครับกิตนาโป้เดี๋ยวขิดครับ แจ็ค ชิปขึ้นมาไม่ดีครับย้อเตะทิ้ง เก็บกลับมาได้อีกแล้วครับกิตนาโป้เดี๋ยวขิดก็ต้องบอกของบอลกันเหนียวแน่นอยู่แล้วครับ ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับเป่าดึงหลอกสวยมากครับจังหวะนี้ แล้วแปะเอามาทางขวาครับ ตามช่องมาสวยเลยครับเป่า หักกลับมาไม่ได้ครับจังหวะนี้ยังดักได้ดีเอาแล้วเตะทิ้งมายังเข้าทางครับ ท็อป แต่จังหวะเดียวแล้วซ้ายไม่ตรงกรอบครับมาดูครับยิงจากนอกกรอบเขตโทษนี่หลายครั้งแล้วครับของทางด้านกิตอนันต์เบมโป้นตีออคิดครับ พยายามจะหาประตูขึ้นนำอยู่ครับเกมผ่านมา3นาทีเศษครับ ยังไม่มีสกอร์แล้วแต่ว่าแม่ได้ลองสองไป 3-4 ครั้งแล้วครับ1นาทีนี่มีอย่างน้อย1ครั้งครับการลุ้นประตูครับเอาแจ็คโหม่งไม่ดีแล้วจังหวะนี้ จะกระโดดตีลังกายิงก็ไม่ได้ครับมาผู้สาวตูยังออกมาได้ดีครับจังหวะสุดท้ายปัดทิ้งครับ ยอมเสียเป็นลูกเตะมุมครับบอลสุดท้ายออกหลังครับ จะได้ตั้งเตะเข้ามายกแล้วเหน่งลูกนี้โหม่งไม่ตรงกรอบครับโอ้โหจังหวะสุดท้ายก็บังคับทิศทางได้ไม่ดีสำหรับบรจักรโรเวอร์วันนี้ขาดตัวหลักอย่างทางด้านคงไปด้วยครับสำหรับบรจักรโรเวอร์ครับ ตัวคุมเกมตรงกลางก็ ลำบากทีเดียวครับ ย้ำมาที่ท็อปให้ลูกนี้ไม่ถึงครับจังหวะสุดท้ายยังโดนเตะทิ้งได้ครับ ย้อนกลับมาโอ้โหแล้วไม่ดีครับตอนนี้ จะสวนกลับก็ไม่แม่นอีกครับ ย้อนกลับมา ทางด้านซ้ายครับท็อปมองข้างหน้าอยู่แม่จังหวะต้องแก้ครับ ตั้งกันใหม่ครับยิงไกลไม่ผ่านครับฉลับบล็อกจังหวะสองโอ้โห จับบอลออกข้างไปเองครับ เปิดยัดขึ้นมาไม่ผ่านเปาครับดักกลับมาได้ครับ หักข้อมาทางขวาครับตั้งกันใหม่ครับแจ็ค กลับมาที่เปาอีกครั้งครับ ให้มาท็อป ขวามีเติมครับ แหมจะลุยเข้าในลูกนี้ไม่ผ่านครับยังได้เป็นลูกทุ่มครับสำหรับกิจอนันต์เป็นโป้เตี๋ยวกิจครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ ท็อป ข้ามมาเป่า ทางขวาพี่แจ็ครออยู่แต่ให้ตัวไกลครับตัดเข้าในไม่ทะลุครับ ให้ทางขวาครับ จะหลบไม่ผ่านครับตอนนี้ย้ำทางซ้ายทีครับท็อป เปิดชันแหลบออกข้างครับ แจ็คเอ้าให้ลูกนี้ฉลับครับยังได้เป็นลูกทุ่มครับกิจนาเป็นป้นเดี๋ยวกิจทางด้านขวาครับ เกมผ่านมา7 นาทีเศษครับสกอร์ยังไม่ขยับครับแม้ว่ากิจอนันต์เวมโป้นี่จะมีโอกาสได้ลุ้นประตูเยอะกว่าชัดเจนครับแต่ก็ยังไม่สามารถทำประตูขึ้นนำได้ครับเอาแล้วโหม่งมาสวยด้วยครับทางขวาครับเอา ลน โอ้โหเลี้ยงบอลออกข้างเฉยเลยครับลูกนี้ ถึงก่อนต้องนานครับ แต่ลูกทุ่มครับเล่นสั้นครับเป่า ท็อปโอ้โหเรียบร้อยจนได้ครับแม่ลูกนี้กองหลังนี่เอาไม่อยู่ครับสำหรับทางด้านวรจักรโรเวอร์ครับแม่ไปปล่อยให้ท็อปเนี่ยทะลวงตรงกลางมาครับ โอ้โหแล้วใส่ลูกนี้หายเลยครับ ยิงไกลลูกนี้ก็ชันแลบ แล้วเนี่ยลนไม่จับบอลไม่ดีแล้วครับดูครับเสียบอลกลับมาเป็นของกิจอนันต์เป็นเปิดเดี๋ยวขีดครับ แจ็ค ขยับจะเปิดอยู่ ยังให้สั้นๆครับ 1-2 ผ่านตรงกลางมาสวยท็อปแล้วคืนกลับมาทางซ้ายตั้งกันใหม่ครับ ล็อกเข้าซ้ายแล้วยิงโอ้โหจังหวะวางเท้าไม่ดีครับจังหวะสุดท้ายล็อกเนี่ยดีแล้วครับจังหวะแรก แต่ว่ามายิงจังหวะ2นี่ไม่ตรงกรอบครับ โกคิกของวรจักรโรเวอร์ครับ เหมาสาดยาวขึ้นมาไม่ผ่านเปาครับจังหวะนี้แย่มาทางขวาครับ ให้ทางซ้ายมาจังหวะนี้ดูครับจะบุกยังไงครับตรงกลางว่างแต่ว่าจ่ายไม่ผ่าน แล้วจะโดนสวนโอ้โหนี่ถ้าจ่ายแม่นๆนี่มีโอกาสเลยเอ้าแล้วไปเล่นยากครับยอดแต่วิ่งต่อลูกนี้โอ้โหสปีดหน้าตั้งก็ไม่ทันแล้วครับแต่บอลแรงเกินไปครับ โอ้โหจังหวะแบบนี้ก็ต้องบอกว่า ฉวยโอกาสไว้ไม่ได้ครับเนี่ยทางด้านวรจักรโรเวอร์ครับ ตรงหลังก็ดันกันขึ้นสูงครับทางด้านกิจอนันต์เป็นโป้ตีออคิดครับหลายๆครั้งครับพวกเขาก็ มักจะต่อเกมแล้วดันขึ้นมาครับ แล้วฝาจังหวะนี้ครับทางด้านแจ็คไปเรียกว่าโดนเข้าจากด้านหลังครับ เล่นสั้นเลยครับเป่า บังแล้วให้ตรงกลางครับ ท็อป เข้าในมาแล้วเปลี่ยนทางขวาครับ แล้วลูกนี้ยกไม่ผ่านครับท็อปแต่ยังไปแก้ตัวได้ครับคืนกลับไปตั้งกันใหม่ เปิดจังหวะเดียวลูกนี้เอ้าแก้กันเองครับวรจักรเวอร์ยังได้ครับพี่ออสข้างหน้ามี2ยังไงเอาไปเลี้ยงเองลูกนี้ยังได้ครับเหมา ให้ทางขวาครับ ขยับอยู่แล้วยกมาโอ้โหไม่ถึงครับแม่กำลังจะง้างเท้ายิงเลยครับ ให้ออกมาทางด้านขวาครับเปิดจากโรเวอร์ดูว่าจะโดนสวนกลับแต่ว่าจ่ายบอลไม่ผ่านครับลูกนี้ ยังได้ไปลูกทุ่มแล้วเล่นสั้นครับ ยัดกลับมาตรงกลางครับ ยังได้อยู่แล้ว ให้เน่งเน่งยิงเอ้า แล้วไม่ได้อีกเอ้าแล้วดูครับโอ้โห นี่ให้กันไปให้กันมาครับหน้าปากประตูไม่มีใครเจอบอลเลยครับ โอ้ทางด้านวรจักรโรเวอร์ครับดูครับ ตรงหลังนี่ไปไหนกันหมดครับผู้รักษาประตู หมดสิทธิ์แล้วครับแบบนี้มายืนมอบเลยครับ โอ้โหแล้วดูตอนนี้เปลี่ยนตัวทันทีเลยครับถอดเอานะน่าจะเป็นท็อปออกครับส่งกัดลงมาครับ ยิงด้วยซ้ายลูกนี้ไม่ตรงต่อครับ หล่อไปสวยครับ ยิงเสาแรกไม่ผ่านครับเตะทิ้ง แล้วดูครับช้าครับดักกลับมาได้อีกแล้วครับกิจอนันต์เป็นโป้เตี๋ยวขิดตั้งกันใหม่ครับเป่ามองไกลครับยังขอสั้นครับ ปาดตรงกลางมาครับ เนี่ยบอลตามสไตล์ให้แล้วไปครับจับแรกไม่ค่อยดีต้องแก้ครับขวางสนามมาทางขวาพี่แจ็ค หยาบหลอกล่ออยู่แล้วลูกนี้สั้นครับดักกลับมาได้ เปิดทะลุขึ้นมา เป่า ดูครับเลือกแล้วยิงเองครับโอ้โหเอาปาดเข้าทางแจ็ค เน่งเน่งไม่ยิงล็อกแล้วดึงรอเพื่อนแต่ลอดขามามีซ้อนสองเตะทิ้งเลยครับโอ้โหเล่นยากไปหน่อยครับจังหวะนี้ จะทำอะไรก็ไม่ทำสักทีครับจังหวะสุดท้ายโดนเตะทิ้งไปเลยครับ เตะมุมครับยกมาทางซ้ายลูกนี้เช็ดตรงกลางครับ ยังเก็บได้ครับ ล็อกเข้าซ้ายแล้วให้ออกมายิงอีกทีนึงก็ไม่ตรงกรอบครับแม่ พยายามจะยิงยัดเสาแรกอยู่ 2-3 ครั้งแล้วครับ เหมือนจะมีการขอเปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับทางด้านวรจักรโรเวอร์ครับต้องเล่นก่อนครับ โชก เจอกับเปาครับมาเปาบังครับ แล้วไปเข้าด้านหลังครับแม่ เสียฟาวล์ครับเราเล่นสั้นเลยครับ โยกขึ้นมาสวยมา เอาแล้วเตะลูกนี้ ยังสกัดทิ้งกลับมาได้ครับ แล้วน่าจะมีการเปลี่ยนตัวแล้วครับด้านข้างสนามครับ จะเปลี่ยนเนี่ยน่าจะเป็น กิจอนันต์เพนโป้เตี๋ยวกิจเปลี่ยนก่อนเลยครับ เปลี่ยน2คนรวดเลยครับตอนนี้ แล้วมาเตือนนะนั่นโค้กครับ โอ้โหกรรมการเรียกครับ เดี๋ยวออกมานั่งหน้าสนามก่อนครับออกมานั่งหน้าสนามก่อนครับใจเย็นครับ ใจเย็นครับมาข้างสนามก่อนครับ
พี่คุยแล้วตั้งแต่แรกนะไม่ใช่พี่ คุยแล้วลงได้พี่
ออกมาเลยครับออกมาเลยครับ ออกมาเลยครับ
คุยแล้วนะ มามันครบคนเนี่ยพี่ไม่งั้นผมก็ไม่มาหรอก โอ้โห แล้วแม่ให้กูลงไปแล้วไล่กูออกนี่ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาเริ่มเกมกันต่อครับ ยิงไกลแล้วจังหวะนี้แม่เข้าซองครับ ขึ้นทางขวา คิดข้ามมาทางซ้ายครับ ให้ออกมากัด จับแล้วตู่ก็ตอนนี้ยิงเรียบร้อยครับโอ้โห จังหวะนี้ต้องชมครับ
เชิญครับไทย เปลี่ยนเก้า เปลี่ยนเก้า เปลี่ยนใคร เปลี่ยนใคร เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน
เดี๋ยวเล่นก่อนครับ ยิงไกลลูกนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบครับ
เล่นมาสีแดงเล่นมา
ให้ขึ้นทางขวาครับ เปลี่ยนแกนมาทางซ้ายครับกีฬาเป็นพวกเดียวกิจ เปิดไม่ทะลุครับ ให้ทะลุช่องมาจังหวะนี้ดูครับทางขวามีเติมครับ ตัวผู้เล่นน้อยกว่าครับตอนนี้
สีลงกลางต่ำหน่อย
เหมา ให้ออกมาทางซ้ายครับ ดูว่าค่อยๆเซตครับตอนนี้วรจักรโรเวอร์ ให้ไม่ผ่านครับแล้วดูเกมสวนครับกัด เปิดลูกนี้สวยครับคืนกลับมาจังหวะนี้แม่จับลั่นครับแล้วจังหวะจะสวนกลับโอ้โหจังหวะดูครับควบไปทางซ้ายครับ แต่แล้วมาจังหวะสุดท้ายก็ไม่ได้ครับ เน่งๆโอ้โหปัดได้แล้วต้องเตะทิ้งครับ ดูครับ ไม่ผ่านครับปั๊มที่บอล เก็บได้ครับซ้ายมีขวามีชิปมาแล้วลูกนี้กระโดดต่อโอ้โห นี่ถ้าได้นี่สวยเลยครับจังหวะนี้
อ๋อ
โกคิกเล่นสั้นครับ เกียง คอสั้นๆครับดูครับข้ามฟากเลยครับทางด้านซ้ายครับ ตั้งป้อมฉลับลูกนี้ยังได้ครับ การ์ดกลับทางเดิมครับการ์ด
อะไร
ข้ามฟากมาโอ้โหว่างเลยครับทางขวาครับ
หลอกกล้องนี่หว่า
ดูครับแม่ต้องลงไปรับกันต่ำครับวรจักรโรเวอร์ 1-2 โอ้โหแต่ลึกครับแม่จะไปทำชิ่งกับเกียงนะลูกนี้ ข้างหน้ามีคนเดียวก็เก็บบอลได้ดีด้วยครับ ให้ทางด้านซ้ายเอาควบมาสวยครับจังหวะนี้รอเพื่อนหรือเปล่าหลบเข้าในแล้วยิงโอ้โห ว่าทำได้ดีจริงๆครับจังหวะหลบแล้วยิงของทางด้านวรจักรโรเวอร์ครับ ไม่ได้ครับลูกนี้ก็ถือว่าได้ลุ้นทีเดียวครับจังหวะทำเกมขึ้นมาทางด้านซ้ายครับ ให้มาครับ เป่า ขวาไม่ยิงเข้าซ้ายลูกนี้ดูครับแล้วมายิงจังหวะสองยังฉลับครับ ย้อนกลับมา ตั้งกันใหม่ครับ ให้คืนมาแล้วจังหวะนี้ ยังได้ครับนี่ขึงเลยครับตอนนี้ การ์ด 1-2แล้วจะให้กลับมาทางซ้ายทียังถึงครับ กิจอนันต์vampo ดูครับขึงครับ แต่งแล้วไหลมาตรงกลางแต่ตอนนี้ดูครับทำยังไงครับเข้าซ้ายยิงแล้วมาผู้รักษาประตูต้องเตะทิ้งครับ เตะมาเหมือนชนกำแพงแล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันไปเลยครับในครึ่งเวลาแรกครับเดี๋ยวพักจิบน้ำแก้เกมกันสักครู่เดียวครับ